สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ลูกปัดมิตซูสายเปย์เช่นเดิมนะคะ ตอนนี้ลูกปัดอยู่ที่เคียซาค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะกำลังจะนำรถไทรทันตอนเดียวโฟวิวเกียร์ธรรมดาคันนี้ไปส่งที่บ้านลูกค้าอีก 10 โลก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ แต่ว่าแวะ ถ่ายรูปแล้วก็แวะรีวิวให้ลูกค้าลูกเพจได้ดูกันนะคะ คันนี้ดูด้านหน้าก็ธรรมดานะคะ เหมือนทุกๆคันที่ปัดแต่งมา คันนี้ก็ใส่กันชนหน้า KTC กันชนเหล็กเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าด้านหลังค่ะ นี่เลยเห็นอะไรไหมคะ ลูกปัดตามสัญญาค่ะ ได้ทำตามสัญญาแล้วนะคะ ที่ลูกปัดเคยแจ้งว่าจะทำดัมนะคะ คันนี้ก็เป็นคันแรกของลูกปัดนะคะ ที่ลูกปัดได้ทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เป็นยังไงบ้างดัมตัวนี้เป็นรีโมทนะคะ เป็นรีโมทแบบไร้สาย แล้วก็เป็นรีโมทแบบมีสายอยู่ในรถนะคะ เดี๋ยวปัดเปิดให้ดูนะคะ นี่ อันนี้เอาขึ้นสูงมากไม่ได้นะเพราะลูกปัดใส่กระเป๋ามาอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวกระเป๋าคว่ำลงมานะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้บรรทุกได้ 5 ตันนะคะ ลูกค้าใส่แหนบข้างละ 5 เส้นนะคะ นี่ดูเลย เอาเท่านี้ก่อนของจะเทไหลลงมา จริงๆแล้วมันยกได้ 90 องศาแล้วเดี๋ยวปัดจะถึงบ้านลูกค้าเดี๋ยวปัดเอาของลงแล้วเดี๋ยวปัดจะรีวิวให้ดูอีกทีนึง ว่ามันยกสูงได้ขนาดไหนนะคะ เรามาดูกันค่ะ นี่ด้านในนี้เลย ก็ ข้างในนี้ก็จะปิดเปลือยแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ยกได้ 90 องศา ตัวนี้มีการประกันตลอดการใช้งานนะคะ ตัวซีลตัวนี้ค่ะ ส่วนตัวมอเตอร์ดัมอยู่ตรงนี้ มอเตอร์อยู่ฝั่งนี้ค่ะ อยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้รับประกัน 1 ปีนะคะ นี่ นี่เลยค่ะ ตัวมอเตอร์ การใช้ดัม การดูแลรักษาเราก็จะต้องซีลตัวเนี่ยค่ะ ซีลเขาเรียกตัวอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะตัวเนี้ย อะไรนะ อะไรนะเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยอ่ะ จะหยอดตามจุดต่างๆเนี่ยค่ะแต่ก็ลืมชื่อ จาระบี <laughs> เขาเรียกจาระบีนะคะการใช้งานการดูแลรักษาก็ไม่ยากค่ะหยอดจาระบีตามเนี้ยค่ะตามข้อต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกๆ1เดือนนะคะลูกค้าก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะคะตัวนี้ก็เปลี่ยนโช้คมาค่ะโช้คก็คือเป็นด้านในนี้เลยนะคะเปลี่ยนโช้คบรรทุกนะคะ โช้คใหญ่ๆเลยอุ้ยหัวแตก <laughs> โช้คบรรทุกนะคะแล้วก็ใส่แหนบค่ะตัวนี้ใส่แหนบเสริมมา5เส้นเลยนะคะ5เส้นเลยสำหรับบรรทุก5ตันนะคะตัวนี้ลูกปัดใส่เป็นยาง Maxxis 26575 R16 นะคะยางดอกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะมากับล้อกระทะนะคะ ล้อกระทะ แม็กเป็นเรียกแม็กกระทะนะคะตัวนี้ก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างดีนะคะแต่ถ้าให้ดีกว่านี้ลูกค้าต้องไปใส่เป็นกระทะผ่านะคะ เราก็ปิดค่ะปิดก็ง่ายๆแบบนี้เลยอ่ะนะคะ กดค้างไว้นะคะวิธีการเปิดปิดกดค้างได้เลย แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกปัดทำมาให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยเลยนะคะลูกค้า เนี่ยค่ะเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวลูกปัดจะถ่ายรีวิวและก็ถ่ายการใช้งานให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้เรามาดูการแต่งคร่าวๆตัวนี้เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 666,000 บาทนะคะราคาไม่รวมดัมนะคะถ้าลูกค้าจะใช้ดัมตัวนี้นะคะสามารถบวกเพิ่มไปในราคาตัวรถได้นะคะตัวนี้ บวกไปในราคาตัวรถแล้วก็ทำจัดไฟแนนซ์ไปในราคาตัวรถได้เลยนะคะขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะคะลูกค้าก็สามารถแจ้งลูกปัดได้เลยว่าจะติดดัมแล้วก็จะใช้ จะจ่ายในค่าส่วนดัมเป็นจ่ายสดแยกต่างหากหรือรวมไปในราคารถเราก็ทำได้นะคะ ตัวนี้ก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้บริการส่งถึงหน้าบ้านบริการตกแต่งตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ คันนี้ก็ เดี๋ยวปัดจะลงคลิปวิธีการใช้งานเดี๋ยวปัดไปถึงบ้านลูกค้าแล้วเดี๋ยวปัดจะ แนะนำวิธีการใช้อีกทีหนึ่งนะคะยังไงวันนี้ลูกปัดขออนุญาตไปส่งที่ลูกค้าก่อนแล้วเดี๋ยวไปถึงบ้านลูกค้าเดี๋ยวรีวิวอีกทีหนึ่งนะคะบ๊ายบายค่ะตามกันไปดูที่บ้านลูกค้าค่ะ ลองเปิดดูก็ได้ค่ะหมายถึงว่า ลองดัมดูก็ได้ค่ะว่าฝากระบะตรงนี้จะเปิดไหม โอเคลองดูนะคะ นี่ค่ะอันนี้เราเปิดฝาท้ายกระบะนะคะ ตัวฝาท้ายก็จะเปิดหมดเลย หรือว่ามันต้องมีของ ดันใช่ไหม อ๋อมันไม่มีของใช่ปะ วิธีการใช้ดัมนะคะนี่แผ่ รีโมทค่ะ ยกได้เลย ยกได้ขึ้นได้90 องศาเลยนะคะ